สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชมการทำเห็ดฟางนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังขึ้นก้อนเห็ดฟางนะครับ โดยการใส่ เอ่อ เป็นเศษมันสำปะหลังนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิของเศษมันสำปะหลังเนี่ยก็ได้ที่แล้วครับ ร้อนได้ที่แล้ว เหมาะที่จะทำการ ทำก้อนเห็ดฟางนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ เทเศษมันหรือว่ากากมันเนี่ย ลงที่แม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยเทลง เพื่อที่จะให้กากมันเนี่ยจับกันเป็นก้อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ ไม้นะครับเป็นตัวกดนะครับ แป้น ด้านบนนะครับ โดยการขึ้นกดเลยนะครับ ใช้น้ำหนักตัวของเรานี้นะครับ กดลงไป เพื่อที่จะทำให้ ก้อนเห็ดฟางเนี่ยแน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเนี่ย ความร้อนก็จะ ไม่สูงนะครับผมทำให้เห็ดเนี่ย เกิดไม่ดีนะครับผม จุดหัวใจสำคัญก็คือกดให้ เนื้อก้อนก้อนอากากมันเนี่ยแน่น เท่าที่จะทำได้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดแม่พิมพ์ออกนะครับทำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนเสร็จนะครับเป็นแปลงๆไปนะครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันเพลินๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่ม ช่วยป่าแกก่อนนะครับ ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่า มาเรียนรู้ด้วย <laughs> ครับ วันนี้จะเป็นลูกมือในการ ตักกากมันนะครับ ให้ป่าแกกดพิมพ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเพลินๆครับผม ยาวไปครับ